สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ print test โดยไม่ต่อคอม และก็ล้างหัวพิมพ์โดยไม่ต่อคอมนะครับ สำหรับ Epson รุ่น L3110 และ Epson L3150 นะครับ Wi-Fi ใช้วิธีเดียวกันได้นะครับ การ print test นะครับ test หัวก็ทำการกดปุ่ม Stop นะครับ หรือปุ่มขวามือสุดค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องครับ เมื่อเครื่องไฟติดปล่อยปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ค้างปุ่มขวามือไว้ 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ปล่อย เครื่องก็จะทำการ print test หัวพิมพ์ให้มาดูก่อนนะครับ อันนี้ก็รอจนกว่าไฟมันจะกระพริบนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า อันนี้สีดำไม่สวยนะครับ ขาดไป1ขีด สีน้ำเงินขาด2ขีด นะครับ วิธีการล้างนะครับ แล้วก็กดปุ่มขวามือสุดนะครับ หรือที่เป็นรูปหยดหมึกกับกระดาษเนี่ยครับ ค้างไว้ ประมาณ 10 วินาทีนะครับ แล้วปล่อย อันนี้ประมาณ 5-10 วินาทีนะครับ จนกว่าเครื่องจะทำงานนะครับ เมื่อเครื่องมีเสียงทำงานเราก็ปล่อยมือ เครื่องจะล้างหัวพิมพ์นะครับ โดยการไฟจะกระพริบ รอจนกว่าไฟกระพริบจะหาย ครับเมื่อทำการล้างหัวเสร็จแล้วนะครับ ไฟก็จะหายกระพริบนะครับ เครื่องก็จะไม่มีเสียง จากนั้นเรามาปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ test หัวพิมพ์กันใหม่ การล้างหัวพิมพ์จะใช้เวลาประมาณ 2 นาทีนะครับ คร่าวๆนะครับ ประมาณ 2 นาที นี่มาเป็น test ใหม่นะครับ กดขวาค้างไว้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง แล้วก็ปล่อย นับไป 5 วินะครับ แล้วก็ปล่อยครับ รอจนกว่าไฟกระพริบมันก็จะปริ้นเครื่องให้นะครับ เนี่ยครับก็ ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ครับยังขาดอยู่ก็ ต้องทำการล้างใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ก็ล้างแบบละเอียดในคอมพิวเตอร์อีกทีนึงนะครับ ถ้าล้างแบบนี้ไม่ผ่านนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับวิธีการล้าง หัวพิมพ์นะครับ แล้วก็ print test หัวพิมพ์โดยที่ไม่ต้องต่อคอม